สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X1140A ความสว่างสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือ 2,700 ลูเมนนะครับ contrast ratio 10,000 ต่อ 1 ความละเอียด 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับตัวนี้หลอดเพิ่งใช้งานไปแค่200 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเหลือเยอะแน่นอนครับใช้ได้ถึง 7,000 ชั่วโมงนะครับตัวนี้พร้อมแล้วก็ไปเลยกันเลยครับคุณผู้ชมครับพร้อมแล้วก็เปิดเครื่องกันเลยครับมาดูกันนะครับมาดูความแจ่มความจรัสของเจ้า Acer X1140A 2,700 ลูเมนตัวนี้กันนะครับว่าจะสว่างคมชัดสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นั้นสุดยอดจริงๆนะครับถ้าท่านใดไม่เอาไปนี่ถือว่าพลาดเลยครับทดสอบกับจอ 100 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูไฟล์กันเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดด้วยเจ้าเครื่องเล่นดูนตัวนี้แหละครับ มากันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาทดสอบกันเลยครับ มาดูกันเลยครับดูครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูไฟล์อื่นๆกันบ้างนะครับมาดูไฟล์ เกี่ยวกับนกกันบ้างนะครับมาดูกันครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer 2,700 ลูเมนเท่านั้นเองนะครับ ความสว่างนะครับ 2,700 ลูเมนแต่คุณผู้ชมดูครับโอ้โห ผมนึกว่า 3,000 4,000 ลูเมนนะครับ ดูครับสภาพเครื่องนี้แจ่มเลยดูครับ ดูสีสันดูความเจิดจ้านะครับคุณผู้ชมครับของเจ้า Acer X1140A ความสว่าง 2,700 ลูเมนเท่านั้นเองครับแต่ตัวนี้ contrast สูงทีเดียวนะครับ contrast ratio นะครับ 10,000 ต่อ 1 ครับโอ้โห ดูสีครับแดงเป็นแดงน้ำเงินเป็นน้ำเงินครับ คุณผู้ชมเอ้ย สุดยอดจริงๆครับดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับ 2,700 ลูเมนของเจ้า Acer X1140A ครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้ความสว่างนะครับ 2,700 ลูเมนเท่านั้นเองนะครับแต่ดูครับโอ้โห 2,700 ลูเมนครับ พระเจ้าช่วยครับ ผมนึกว่าเป็นความคมชัดที่ 3,500 ลูเมนหรือ 4,000 ลูเมนนะครับแต่ไม่ใช่นะครับตัวนี้แค่ 2,700 ลูเมนนะครับยังแจ่มขนาดนี้นะครับของ Acer ครับ มาดูกันเลยครับที่เลนนะครับ ดูลำแสงครับ ลำแสงที่พุ่งที่ปล่อยออกมานี่สุดยอดจริงๆครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X1140A ความสว่าง 2,700 ลูเมนครับตัวนี้แต่มาดูภาพครับโอ้โหประทับใจกันเหลือเกินครับผู้ชมครับ ส่วนตัวผมเองยังประทับใจเลยครับดูครับสีสัน แสบตาเลยทีเดียวนะครับนุ่มนวลสบายตาครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดมากครับตัวนี้ ลำแสง โอ้โห เดี๋ยวลองมาดูชั่วโมงหลอดกันนะครับเอาให้ชัวร์ๆเลยว่าชั่วโมงหลอดนั้นเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูกัน โอ้โหเดี๋ยวมาดูชั่วโมงหลอดนะครับ ชั่วโมงหลอดใช้ไปแค่187เท่านั้นเองนะครับดูครับ ชั่วโมงหลอดที่ใช้ไป187เท่านั้นเองครับโอ้โห ใช้น้อยทีเดียวครับดูภาพครับ สีเขียวครับนกกินบักซิดาโอ้โห เขียวเป็นเขียวแดงเป็นแดงครับดูคอนกแดงดูตรงพี่ซบนกครับซบนกโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยสุดยอดครับตัวนี้ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับรุ่น X1140A นะครับความสว่าง 2,700 ลูเมนครับแต่ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับประทับใจซะเหลือเกินครับ โอ้โหสุดๆครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel นะครับที่ช่อง Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ